สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักค่ะ เมื่อที่รักพี่น้องมาสิพามาเก็บมะเขือเทศพี่น้องมะเขือเทศต้นนี้ปลูกไว้ ประมาณสองเดือนหน่วยเพียบเลยมาแล้วมาเก็บกันมะเขือเทศนะคะเพื่อนๆ โน่น เห็นไหมคะเพื่อนๆปลูกไว้นี่ยังงามเลยค่ะอลังการเลยค่ะ ปลูกเองกินเองค่ะเพื่อนๆดูสิคะ สวยงามมากค่ะ อลังการงานสร้างค่ะเพื่อนๆ ต้นเดียวเป็นกิโลพี่น้องมาซอยกันเก็บค่ะ สวยอลังการบางทีละพี่น้องแดงเป้งเลย เราเอาใส่ถุงไว้อย่างสิละพี่น้อง อืมบางทีละค่ะเพื่อนๆ ต้นเดียวมึงแนวคุณ สวยงามมากค่ะ มะเขือเทศของจากสวนค่ะเพื่อนๆ บ่ได้ซื้อได้หาหรอกพี่น้อง กินของสวนต้นเดียวนี่ค่ะ เป็นกิโลบางทีละพี่น้อง ดูสิคะเพื่อนๆสวยงามมากแดงปิงเลยค่ะ มันก็หน่วยดีแน่บ่ดีแน่ หน่วยใดแม่มันกินได้มันก็เจาะเนาะพี่น้องเนาะ ดูสิคะ มันก็เจาะได้ส่วนหน่อยเพราะว่าใส่ถุงไว้ค่ะ สุกแดงจริงคืนพี่น้องโอ้ยงามมึงเนี่ย ไปปั่นนะคะเพื่อนๆ หน่วยแดงจริงคืนพี่น้องเอ้ย สวยอลังการมากค่ะ เดี๋ยวเป็นโล่พี่น้อง ดูสิคะเพื่อนๆต้นหนึ่งยังเหลืออีกอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งพี่น้อง ยังเหลืออีก ประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ มะเขือเทศในถุงใส่ถุงไว้เรียบร้อย เห็นบ่หน่วยแม่งใหม่กับจอบ่ได้พี่น้อง ลองทำนะคะ ใส่ถุงไว้ค่ะเพื่อนๆ มะเขือเทศพวกนี้มีประโยชน์ค่ะ แต่งกิ่งให้เขาพี่น้อง หน่วยยังเหลือตื่มอยู่เลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งพุ่น ยังบ่ทันเครื่องสนเก็บไปนี่ มันดกพี่น้องมันคอหักคอเงียงเบิดพุ่น มันอยู่แน่น่ะเนาะ อยู่ในกระสอบเนาะอยู่ในถุง คันทำบ่เฮ็ดจังซี่แม่งก็ฟาดเบิดพี่น้องเอ้ย แมงก็ฟาดหมดเลยค่ะ เขาก็ต้องเฮ็ดจังสี่เพื่อป้องกันไว้ มึงที่ละพวโอ้ หน่วยยังเยอะแยะเลยพี่น้อง อีกสองอาทิตย์ก็ยังใส่ได้อยู่เลยนี่ อืม ลูกยังเยอะยังดกอยู่พงพงที่ละพี่น้อง มึงที่ละพงเดี๋ยวใส่ให้เบิ่งพี่น้อง มึงที่ละพี่น้องพุ่น หน่วยยังดกอาสาอยู่พี่น้องพุ่น เหลือหลายกว่าเก็บไปเก็บไปว่าโลนึงก็ยังย่างหลายอยู่ที่ละพี่น้องโอ้ยพุ่น เยอะแยะพี่น้องพุ่นหลายแห้งค่ะ เก็บเสร็จแล้วพี่น้องก็ใส่ถุงไว้คือเก่าค่ะ นี่เห็นบ่ กินจนหมดพุ่นละพี่น้อง กินหมดแล้วก็สิแต่แต่งสาวให้เขาให้เขาเป็นสาวใหม่บางทีละ ลูกเยอะแยะพี่น้อง ลูกเยอะมากค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ดูติดตามชมค่ะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงปังๆ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ